สวัสดีค่ะ Rai Ko Dai By WAS วันนี้เราจะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับการติดตั้ง กล้องรถนะคะ ยี่ห้อ 70mai ของ Xiaomi นะคะ อุปกรณ์ตามภาพเลยนะคะ ก็มีกล้องมีแผ่นใส มีตัวเสียบชาร์จในรถยนต์ สายแล้วก็เมมนะคะ เราจะติดตั้งก่อนหรือติดตั้งหลังก็ได้ในการที่จะติดตั้งแอปบนมือถือนะคะ อันนี้เราทำการติดตั้งไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็มารีวิวกันให้ดู สายเสียบให้เรียบร้อยนะคะ ใส่เมมให้เรียบร้อย แล้วก็เราก็จะมาทำการติดตั้งกัน นี่คือลักษณะของตัวกล้องนะคะ 70mai นะคะของ Xiaomi เราจะกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อที่จะพร้อมในการติดตั้ง ถ้าเรายังไม่ติดตั้งที่เครื่องยนต์เราก็สามารถ กดปุ่มเมื่อสักครู่ แล้วก็เสียบสายที่สายชาร์จในลักษณะภาพเลยนะคะ แล้วเราก็ติดตั้งแอปเลยนะคะ ได้ทำแบบนี้ก็ได้ ในการติดตั้งที่รถยนต์เนี่ยจะใช้ปุ่มตัวสีขาวเนี้ยค่ะ ไปติดกับพลาสติกที่จะมีมาในกล่องที่เราซื้อนะคะ กับกระจกด้านบนที่หลังด้านกระจกตามสะดวกของเราในมุมกล้อง ทุกครั้งที่เราจะติดตั้งเราต้องกดตัวนี้นะคะ ปุ่มนี้เพื่อที่จะให้ เครื่อง มีสัญญาณกับแอปต่างๆ นี่เป็นการติดตั้งระบบนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราก็สามารถซื้อตัวอื่นมาเปลี่ยนได้ในลักษณะของหัวสองหัวนะคะ นี่คือการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ตัวกล้องจะติดอยู่ข้างบนนะคะ เรียบร้อย ต่อไปก็คือเราก็จะโหลดแอปลงมานะคะ แอป 70mai ค่ะ แล้วก็โหลดแอปลงมา เพื่อที่จะติดตั้ง อันนี้ใช้ Wi-Fi ของเราก่อนนะคะ ใช้เน็ตของเราก่อนในการติดตั้งแอปให้เรียบร้อยค่ะ การติดตั้งแอปมี 2 วิธี เชื่อมต่อกับ Facebook และเชื่อมต่อกับอีเมลนะคะ เมื่อเราทำการติดตั้ง แล้วมันจะขึ้น เราก็เข้าไปในแอปเพื่อติดตั้งใช้อีเมล ก็ใส่อีเมลลงไปนะคะ ในช่องมันจะมี 2 ช่องให้เรานะคะ นี่คือการล็อกอินเข้าไปนะคะ ก็ ใส่อีเมลจ้ะ ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ จะมีปุ่มเล็กๆ มุมล่างขวา แล้วกดเข้าไป แล้วมันจะให้เราเข้าไปในอีเมลของเราเพื่อที่จะไปดูรหัสมาใส่ แล้วก็ล็อกอิน ส่วนนี้เป็นการล็อกอินโดย Facebook เราก็กด Facebook เข้าไปนะคะ แล้วเราก็เชื่อมต่อดำเนินการในลักษณะของ Facebook จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่อีเมลเหมือนกันเลย ใส่ชื่ออีเมลลงไปนะคะ สังเกตมุมเล็กๆนะคะ ที่จะเป็น เล็กๆนะคะ ของบรรทัดล่าง เขาจะบอกว่าให้เรารับรหัสนี่คือ เขาจะมี ให้เราไปรับที่อีเมลนะคะ เพื่อมาล็อกอินตรงนี้ใส่เข้าไป จะมีเวลาประมาณ 10 วินาทีนะคะ เราก็ต้องเข้าไปเอารหัส จากที่เขาส่งมาให้ในเมลเรา เพื่อที่จะใส่ลงไปในช่องนั้น แล้วก็ล็อกอินเข้าไป เชื่อมต่อเน็ต เชื่อมต่อกับแอปให้เรียบร้อย ติดตั้งลงเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเขาถามอะไรมาเราก็ confirm แล้ว agree เข้าไป อันนี้คือการ login โอเค login เข้าไปแล้วนะคะปึ๊บรอจ้ะเราก็เห็นชอบแล้วก็กด agree ลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ จากนั้นเราออกและเราเข้าแอปนะคะ เข้าไปที่แอป เรียบร้อยจ้าแล้วก็กดด้านล่าง Device นะคะ เลือกอุปกรณ์ชนิดของเราที่เราจะติดตั้ง แล้วเขาจะมีให้เราใส่รหัส Wi-Fi คือถ้าเกิดเขาบอกให้เราเลือก Wi-Fi เราก็เลือก Wi-Fi 70mai นี่แหละค่ะ เลือกมาเรียบร้อยให้ใส่รหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะจนอันนี้คือการกำลังเชื่อมต่อนะคะ ตอนนี้คือกำลังเชื่อมต่อกับ ตัวกล้องอยู่นะคะ ถ้าอยู่กับกล้องคุณจะมีเสียง ตลอดเวลาของกล้อง นี่คือกำลังเชื่อมอยู่แล้วค่ะกำลังติดตั้งอยู่นะคะ โหลดอยู่นะคะสักครู่ประมาณสัก10 วิ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ Open Open เข้าไปค่ะ จากนั้น เราก็สามารถที่จะดูกล้องด้านหน้าของเราได้แล้วนะคะ ถ้าเรายังมุมกล้องไม่โอเค เราก็ปรับได้อันนี้นะจ๊ะ ส่วนปุ่มสีฟ้าๆนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะถ่ายรูปได้ Capture นะคะ เราสามารถสั่งด้วยเสียงก็ได้นะคะ แต่ทีนี้จะใช้กดอันนี้ก็ได้นะคะ นี่คือการเข้ามาทุกครั้งที่มีการเชื่อมต่อหรือการจะเข้ามาดูเนี่ยเราจะต้องกด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ทุกครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะดู ภาพหรือว่า วิดีโอต่างๆที่เราได้ เก็บข้อมูลเอาไว้ อันนี้เป็นมุมด้านซ้ายถ้าเรากดไปเราจะมี เมนูต่างๆให้เราได้ดูนะคะ นี่ลอง Capture นะคะ ปึ๊บนะนี่คือเขาจะบอกว่ามีการถ่ายรูปไว้นะ แล้วเขาก็จะเก็บไว้ในเมนูของเขานะคะ นี่นะคะ ถ้าเราเข้าไปในเมนู Device ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเห็นว่า มันจะมีช่องต่างๆที่เก็บเป็นทั้งภาพเป็นแล้วแต่นะคะ เป็นดี แล้วแต่เครื่องของเราที่เราจะ ตั้งชื่อภาพ เมื่อเราเข้าไปนะก็จะมี เยอะมากนะคะ อันนี้ ลักษณะของการเก็บภาพของเขา 1 ไฟล์จะเป็น 1 นาทีนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการแล้วอันไหนที่กลัวเมมเต็มไว้เราก็กดลบออกไปนะคะ มุมด้านซ้ายจะเป็น delete เสร็จแล้วค่อย confirm ปึ๊บจะขึ้นมา แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว นี่คือลักษณะของการติดตั้งที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้า รถของเรานะคะ ปุ่มด้านซ้ายของเรา รถสตาร์ทเมื่อไหร่ก็ตาม ตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติเวลาเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องหรือไปไหนเขาก็จะไม่มีการเซฟ ภาพเอาไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือสายนะคะที่เราเสียบเชื่อมต่อกัน กับกล้องด้านหน้านะคะ หากมีประโยชน์ยังไงก็ขอให้กดติดตามกันด้วยนะคะ นี่คือภาพนะคะที่ ภาพมุมกว้างภาพนิ่งที่ถ่ายไว้นะคะนี่คือภาพที่เราออกเดินทางนะคะ จะเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าใคร ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบมีประโยชน์ยังไงนะคะอะไรก็ได้ใบว่าจ้าสวัสดีค่ะ